อ่าสวัสดีจ้าพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องอ่านี่คือกำลังทยอยเข้ามากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอืมมาอันเป็นสี่ตัวอันมาทางพี่เอาเอาเข้ามาเข้ามาได้บ่วิดบ่เออเอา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 วิดบ่วิดบ่หลบก่อนเป็นไงแม่มีไอ้บ่รถมีรถบ่ไปไปโอ้ยไปบ่ได้แล้วพี่น้องทางนี้ไปทางไม่ไปทางไม่หมุนก็ไปทางพี่ล่ะเอามาทางวัดก่อนบาดนี้อ่ะวัดบุญเรืองสามหอดเก่า
ทุกคนนะบ้านหันมื้อนี้มันจะมีงานยังมื้อเว้นงาน
โอ้ย
อ่าจากโยมมาเด้อได้ยินเสียงบุพาประกาศประชาสัมพันธ์เชิญเชิญญาติโยมพี่น้องเฮา
มาแล้วมาแล
ไปใส่ดอก้ไม้
ว
มาถึงวัดบุญเรื่องมา
คือไปเห็นจ้ะ ฟังเสียง
แต่
แล้วนะคุณโยม
ไอ้ยเจ๊ยาย
ใช่ก็
เนาะ
เจ๊เด้อโอ้ยเสียงหมอลำแท้สะดอก
มาติดมาต่อมาต้นมา
เสียงหมอลำบ่
เอ้ย
แม่
มีโอกาส
ยายเจ๊
นี่บ่นี่บ่เสียงหมอลำ
แล้วเป็นท้องลูก
แม่
เป็นอยู่
แม่ค่ะ
ประตูบุญ
แม่ใครจำไม่ได้
ประตูบุญในสังคุณงามความดีเขาไว้
แม่ใครจำไม่ได้เจ้าแม่
บ่อะไรต้องไปบ่ใหม่ญาติโยมเฮา
ยายเจ๊ยายหมอลำเสีย
เออเป็นว่าคุณอะไร
โอ้ยเจ้า ไอ้คือห้าแดกดักหมอลำอ่ะ
ยามไหน
ไอ้ก็
ห้าแดกดักหมอลำนี่เตี่ย
เป็นสิละ
อ๋อ
เจ้าคือว่าเสียงจำเสียง
หุ่นดีจ้ะหุ่นดีจ้ะ
จำเสียง
อย่าลืมของนะโยมเด้อ
จ้ะ
ทำบุญกันค่ะทำบุญน้ำกัน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 
ว่างของมาไว้
เฮ็ดบุญน้ำกันเนาะพี่น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญก่อน
คือ
มือแรงก็หาโต๊ะหันนะมือแรงนี่การไหว้เขา
บางที่เขียนโฉนดที่ดินอยู่บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
สันฟังเสียงก่อน บอกแล้วหุ่นดีดีลูกวันนี้เนาะ
ว่างกระเป๋าไว้ลืมนะ
อ้าวมันสิจกให้
บางคนก็ลืมง่ายก็มีนี่
สิจกให้เอาจกไหลไปอยู่
พวกอาที่ไหนว่างยางไว้แล้วก็ลืม
สาธุ
แล้วอะไรไปนะ
ฉะนั้นเมื่อนี้มาหอกมาถึงแล
เอา ทำบุญ้
ว
เงียบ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 มาได้ได้
ญาติโยม ก่อนจะกินข้าวกินน้ำมาทำบุญน้ำกัน
ไปเอา
ยัง
ก่อนลงทานโพดเป็นประตูเวลาน้อยโยมเนาะ
บ่นี่ไปร้านค้าเนี่ย ไปร้านค้าอันแม่ใหญ่นั่นเพิ่นแม่ใหญ่แม่ใหญ่หลาเอาให้
โยมมา เนี่ยอยู่แนวกินก็มี
โอ้ไม่ล่ะฟ้าจะใส่หูจะไงล่ะ
ทำบุญน้ำกัน
แม่ใหญ่หลาว่าข่อยมีเมียงให้ว่าแต่เออเมียงก็เอาแต่มาโลด
ญาติโยมมาจากทาง
แม่ใหญ่หลา
ไกลเป็นเจ้าภาพลงทาน
ไม่ล่ะได้อีกไม่ล่ะโอ้โอ้
แม่
ลง
โอ้ไม่ล่ะน่ะเอาไปนะ
ท่านพี่น้องที่มาร่วมทำบุญ
จ้า
ว่าจะเสียฝากเราซะนะอันนี้
กินข้าวในมื้อนี้เนาะโยม
จ้า
อันนี้
เนาะ
อันนี้ยายกวางเดิน
ได้อยู่ได้กินอิ่มน้ำสำราญ
เออ
ขอบคุณ
กันนะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็น
อันนี้คุณสมคิด
จ้าเอาแต่เบิ่งทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official สิเห็นเบิดทุกคน
ญาติโยม ทางคณะสัตยาเจ้าภาพเด้อ เออเมื่อนี้ถือว่าพ่อแม่พี่
อัน
จ้า
น้องล้วน
ยายจืดอันนี้ซุ้ม
จ้า
แล้วแต
นี่บ่มีผัวมันเป็นหมายป้ายแดงผัวมันตายบ้างใดเนี่ย
่ ที่ทำบุญ ที่มาแสดงบุญมาทอง
ว่า
ครับ
โอ้ยซุ่มกินผัวจน
เออมาทำบุญ บูชาโฉนดที่ดินบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินมาแม่มา
จ้าจ้า
เอามา
เออมาทำบุญน้ำกันแม่มามาจากบ้านใดเนาะโยมแม่เนาะ
อืม จ้าเจ้า
เอาหน้ายายแล้วเนี่ย
เออโยมพ่อโยมแม่เอาเด้
จะมีปลาแดกความบ่
อ
เฮียยังเนาะ
เออเมื่อนี้ถือว่าลังไหลกันมาแล้วมาหอดมาถึงแล้ว
เมื่อคืนนี้แสดงใส่ก็จะ เมื่อคืนนี้เจ้าแสดงใส่
บ่นิ่งนอนใจนะโยมเนาะ
เมื่อคืนนี่บ่
อ่าขอบคุณขอบคุณญาติโยมที่มาร่วม
เมื่อคืนนี่อยู่กุมภาวะปี
เฮียย่อยเฮียยังแท้
ทำบุญในวันนี้แม่มา
ย่าง มา
เจ้ากินข้าวแล้วเตี่ย
กินแล้วกินแล้ว
บ้านไหน
มาถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปน้ำ
เออเอามามาถ่ายรูปน้ำกัน
โอมาจากอำเภอบ้านแท่น
ฮะ
เบาหวานกินเจ้าเตี่ย
พี่น้องทางบ้านแท่นมาแล
เออ้เอา
วเออมา
เอามามาถ่ายรูป
แม่
อืม
เออมันคือจอยแท้เดี๋ยวนี้น่ะ
ขอบคุณขอบคุณนะแม่เด้อ
จ้า
เอาปากออกแน่ถ้ากับเราว่าเป็นหยัง
เอาเอา
เออมีที่ว่ามือที่สามแล้วโยมเออมือที่สามแล้วเนาะเริ่มจากวันที่
จ้า
สามมือวันที่สี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮียย่อยเฮียยังแท้
อืม
กินข้าวแล้วติ
กินแล้ว
หกแล้ว
เอาเป็นเบาหวานมันดี
เจ็ดแปดเก้า
ว่าอย่ามาถามเรื่องนั้นเรื่องนี้
เบิ้งกัน
มือที่เก้าแล้ว
เป็นแต่ในจอหรือนอกจอเจ้าก็เป็นเตี่ย
อ่า อ่าเมื่อนี้
แค่ที่ถือว่าเจ้ารู้จักปีนี่เป็นแบบนั้น
เออ
ว่าอันนี้จะเอาไปลงนั่นนี่น่ะไทยน่ะ
ได้ไม่จะสิถามตลกตะไพ่บอกว่าอย่าถามฮะ
แม่นว่า เจ้าจะเอาไปลงรายการของเจ้า
แมนอยู่ทั้งช่องยายจื้นลำเพลิน Official เด้อ
นะตรงนั้น
เบิ่งอยู่
จ้า
จ้าเบิ่งประจำ
โยมเนาะเพิ่นบอกว่าบนบุญนี่บ่มีไฟปันแจกคุณโยมเอ้ย
จ้า เออเป็นซีละพี่น้องงานบุญ
แมนอยู่
บ่แจกออกได้คือไม่พากลาง
อ่าไฟปกครองมันนี่โอ้ทางอัน
บนบุญนี่เมื่อนั้น
สาธารณสุขบ่
เฮากินเฮาอิ่ม
จ้ะ
อืม
บ่จะกินของเขาบุญ
จะซอยดูแล
อยู่อำเภออยู่อำเภอ
ผู้เขากิน รักษาศีล
อำเภอ
หรือ
ฟังธรรมเพื่อท่านบ่มีได้เป็น
เกษตรสมบูรณ์นะเนี่ย
อันบ่เป็นอันสุขยังก่อสุขภาพ
เพื่อได้เป็นกันได้เป็นกระลำบากพี่น้องเอ้ยบ่ไปญาติโยมหลานหน่อยผู้บ่เป็น
อสม อันนี้อสมของระดับจังหวัดนั่นนี่เพิ่นซอยเนี่ยเพิ่นเฮ็ดปะเนี่ยระดับจังหวัด
หาขอบคุณมากเด้อคนโยมมาจากบ้านแท่น
จ้า
มัน
โยม
จ้าจ้า
มีเบิดทุกอำเภอล่ะ
แม่มาจากบ้านแท่น
ทุกหมู่บ้าน
จ้าจ้า
อำเภอบ้าน
จ้ะ
อืมอืม
แท่นนะแม่เนาะ
เราเลยบ่เฒ่าเนาะ
ครับ
เอาตอนนั้นคืออ้วนนะเราอ้วนนะ
จังหวัดชัยภูมิเฮาหรือว่าบ้านพี่บ้านน้องบ้านใกล้ชิดติดกันล้วนแล้วแต่ญาติโยมเป็น
อายุบ่ทันหลายเลยบ่ทันเฒ่า สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด
ตอนนี้เท่าไหร่ก็
ผู้แสวงบุญ
สี่เจ็ดสี่แปดนี่แหละ
นักแสวงบุญญาติโยม
น้องอยู่ขนาดนี้ห้า
จ้า
เมื่อมาถึงแล้วมาทำบุญน้ำกันเด้
สิบสามแล้วจ้าห้าสิบสี่แล้ว
บ่โอ้ยบางหนาบ่คือห้าสิบสี่
อ แล้วก็ทำบุญนะคุณโยมนะ
มันเป็นสี่สิบห้าที่ยะตัวข่อยเด้
ห้าสิบ
มา
โอ
สี่จ้ะ
จากบ้าน้มา
ยบ่ทันได้เฒ่าอยู่
ตั้งจิตตั้งใจว่า
ห้าสิบสี่แล้ว
บ่อายุบ่ทัน
ที่มาปิด
เกิด
หลายอยู่
ทองลูกนิมิต
สองห้าหนึ่งศูนย์
จ้าจ้าจ้า
ทั้งวัด บุญเรื่องบรรลุไทยของเฮานี่ละเมื่อมาหอดมาถึงแล้วญาติโยมก็
อ่าขอบคุณเลยแหละ จ้า
สาวป้ายแดงสิ
ทำบุญตามกำลังศรัทธาของพ่อของแม่
เออ เอาเอาทาย
เพื่อนน่ะ
ของพี่
จ้า
เพื่อนน่ะ
ของน้อง
จ้าจ้า
มีหน่อยก็ท่านหน่อยเนาะคุณโยมเนาะมีหลายก็ท่านน้อยญาติโยมเฮามี
แต่แมลงสิไปติด
อืมเอาถือ
เงินหนึ่งร้อยบาท
สิไปติดไปนวมให้ละ
ขอ ถือกล้องให้ข่อยจะเข้าเนี่ย
บอกประตูบุญหลายประตูบุญญาติโยมลง
ขอยสิขอยสิถูมือ
เจ้าสิถูมือออกไปแล้วล่างโอ้ยอีพอ
มาจากอุบลโน้นญาติโยมยังมาติดมาต่อ
เอาวางขี้ดิน
มาเพิ่มมาเติมมาสายตะวันบูชาโฉนดที่ดิน
ถูมือกัน จ้า ขอบคุณครับ
ขออนุโมทนาบุญญาติโยมเนาะหรือว่าญาติโยมมาจากบูชาวัตถุ
ไปสู้ไปกินได้เมียงนะ
ที่ได้เห็นยัง
มงคล เออก็ได้ลูก
ไปรับ
เขาห้ไม่แล้วเจ้าผ่าเบาหวานเจ้าลดลงหลายแล้วเหงื่อออกหลายๆป่ะ
นิมิตก็มีลูกนิมิตสามัคคีคุณโยม
ขึ้นแล้ว
เอ่อหนึ่งบาทหนึ่งสองบาท
ก็สิไปกินมะม่วงนี่แหละจังสิได้ให้มันเบาหวานขึ้น
รวม เจ้าภาพลูกนิมิต
เหงื่อจะมาแตกซะ
ครับเป็นจังซี่ตัวเป็นจังเป็นจังเป็น
สามัคคีคุณโยมเนาะ ทำบุญน้ำกันได้ไหมเด อ ทำบุญยังแม่เนี่ย
งานวัดงานบ้าพี่น้องเอ้ย
ลูกนิมิต นะ มาแม่มา
อ่า
เออตอนนี้ผู้ใดสามารถต่อเข้ามาได้โยมเด้อ
หน่วยรักษาความสงบ เดี๋ยวนี้ก็มีตั้งแต่
ลูกนิมิตสมาธิ
รถมอเตอร์ไซค์
เออบาทหนึ่งสองบาทได้เบิดญาติโยมบ่มีเงินหอดเป็นหมื่นเป็นแสนญาติโยมเอ้ย
มาทางนี้
แต่ว่ามาติดมาต่อนะคุณโยมนะ มาทำบุญน้ำเพลิน บอกว่าท่านอยากได้บุญมาบุญมาของคุณโยมอยากได้ยกขอลดขอลดอยากได้ใจขอใจขอใจอยากได้ช้างขอช้างขอช้างขอเป็นเพียงบุญนี่แหละเนาะท่านบอกว่าเป็นบุญส่งบุญส่งบุญร่วมบุญเรียกบุญแห่งศรัทธาบุญมาทางใจ
กำลังทยอยเข้ามาพี่น้องกำลังทยอยเข้ามา
ลงทานเอาเขียนชื่อมาเลยโยมนะ
โอ้ยเข้ามาทางในเสียงดังเนี่ยบาดนี่
โยมแม่มาทำบุญนะโยมนะร่วมทำบุญลูกนิมิต
เออเสียงดังเสียง
ตามศรัทธาได้โยมนะ
คนเอิ่นคนมาเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย
ลูกนิมิตนี่ลูกนิมิตสมาธิโยมนั่นแล้วแต่ศรัทธาโยมเขาเป็นเจ้าภาพน้ำกันก็ได้เพราะเป็นยังโยมแม่จะทำบุญ
เอา ว่าไปว่าไป
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเออแลกเอาแม่แลกเอาแลกเอาบ่เป็นยังเออคุณโยมพี่มาจากไหนเอ่ยฮะ หมอลำเนี่ย
คือได้ยินข่าวว่าโชคดี
อ๋อ
ปาดโต
โยมแม่มาจากหนองบัวแดงมาต่อลูก
เป็นไดเป็นได มันเป็นลักษณะจังไดคือได
ร้อยบาทเนาะ
มันสิตอดมือตอดตา
ตอนมือต่ำๆได้เป็นบ่โอ้
เออ โดดเขาวันแรกก็ยกลงไปปุ๊บตอดมือตามันดีขึ้นมาเลย
เออคือไม่ไงเจือนไปจกนี่ไปจับเอาจับเอาจับเอารถเด้
สองเก้า
นี่เออ
สองเก้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไงเจือนสิไปก็สิเสียงดวงอีกขอบคุณขอบคุณ
ตาเห็นหมดน้ำกันบาละเก้าบาละเก้า
จ้า บาลาเศร้าจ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 ้า
มาเลย
อืม
มาจะมาแทน บ้านนั้นโจมไม่เป็น
แม่เฮ็ดหยังกิน
อ๋อ ขอบคุณมาก
พ่อมื้อนี้แกงหน่อไม้
สิ
โอ้ผัดหน่อไม้ใส่หมูโอ้นั่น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 เป็นสั่นตัว
คุณพ่อเดิมแม่ลำไพมาจากอำเภอบ้านแท่น
อ่ะพากันเมียล่ะพี่น้องเอ้ยพากันนอน
นะ
เอา
อาบอกอาหยอดมือเออลูกนะเออ
สู้กันไปสู้กันไป ไม่ใช่จื้นก็ ย่างรอวัดให้พี่น้องได้เบิ่ง
มาจาก วัดบุญเรืองของเรา
เขามาทางในก็ฟังเสียงเพิ่นโฆษณาเอิ้นคนไปมาทำบุญ
ไม่รับ นะโยม เออ สตังเข้าตู้ธรรมังสตังเข้าตู้
เป็นสัตว์ตัว แต่ละมือแต่ละบอง
สังฆังสตังเข้าตู้แล้วพ่อแล้วแม่เด้อแม่มาพี่น้องเข้ามาจากหนองบัวแดงมาจากบ้านแท่น
ฮะ อีหยัง
มาจาก
เอาแม่นี่เลยแม่ได้บ่
สมบูรณ์ จากอำเภอแก้งคอพระโยมเนาะเออ
เอาเอาเอากินกินกิน โอ้ยเบิดจังไหนหลายให้
แน่นอนอาจารย์การันตีว่าหลายแท้แน่นอน
เนี่ย พอย่างไปเขาเจ้าเอาไปให้คือกันคุณว่าหลายหลายว่าฉัน
วัด ม่วง เออ เออ
ฮะ
อ้าวโยมแม่มาแม่มาสาธุ
หมอเนี่ยออกไปวังไหนนั่น
เออมาจากไหนเอ่ยมาจากไหนเอ่ยมาแม่มา
โอ้ย คนว่าหลายหลายว่าฉัน
บุญน้ำกันเนาะเออ
หวัดดีไหมนุ้ย
สาธุสาธุ
จ้าจ้าเป็นจังไดฮ้อนเอาบ่
นี้ มา
ฮ้อนเอาบ่ฮ้อนปานใดมื้อวานนี่ฮ้อน
ที่สิบบา
มื้อวานนี่มื้อวานนี่ฮ้อนนอนบ่ได้มื้อนี้บ่ฮ้อนแต่ว่าอยากไล่
ท โยมแม่มาจากไหนเอ่ยมาจากไหน
<laughs> มันแต่ละมือบ่คือกันเด้อพี่น้อง
ไอ้
เออมื้อวานนี่ฮ้อนนอนบ่ได้
เออมาสม
มื้อนี้อากาศบ่ฮ้อนอยากไล่
เอาลูกแม่แม่เส้นไหน
เอ้ยเอาเอาเอา
มา
เอาพี่น้องเอ้ยเอาไว้ซะมีเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เดี๋ยวจังพบพ้อกันคลิปต่ ไปเอาบ้าบอล ยิ้มไปเขา
ต่อลูกนิมิต
ครับครับเออเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชม ทางช่องยายจื้น ลำเพลิน OFFiCIAL เอาไว้สมิสกร ยังว่าพบพ่อกันอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยายจื้นเนี่ยเด้อตาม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